สวัสดีครับ เป็นอะไร สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีเพื่อนเราเจอกันทุกคนนะครับ
จะย่อทำไม สวัสดีเพื่อน Socialcam ทุกคนนะครับ Facebook Twitter Socialcam Instagram ทุกคนทุกคนทุกคนเอ้ย
เฮ้ยมาเอ้ยโหหลบเก่งมากอ่ะ
ข่าว ไวมากความเร็วแสง วันนี้ครับบอยก็เพิ่งไปสอบเสร็จอ้าไม่เกี่ยวนะไม่ใช่ประเด็น
เพิ่งเพิ่งวันนี้บอยเพิ่งไปสอบแล้วเสร็จครับ
เฮ้อไปสอบเสร็จมาแต่ก็
แต่พี่นั่งรอตั้งนาน
นั่นมันไม่ใช่ประเด็นนะครับ เพราะวันนี้บอยจะมาอวดทอง บอยจะมีทองมาโชว์เพื่อนๆ
ใช่ มีทองมาโชว์กันนะครับนี่นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำแบบว่าสร้อย
ไม่ใช่เหรอ
มันคือ
มันคือมันคือ
มันคือตัวเอง หยิบออกมาแล้วหยิบออกมา
มันคือ
หยิบออกมา ฮึบอ่า นั่นคือมาร์กหน้าทองคำนั่นเองนะครับ
นี่นะครับใช่นี่
นี่จากมาดามลิซ่าโชว์ขอบข้างหน่อยสิตัวเองพลิกด้านหัวกลับหัวกลับไปมานี่
ขอบข้าง ขอบข้าง
อยู่นี่ไม่ใช่ขอบข้างอันนี้ นี่นี่ครับก็เป็น
<laughs>
มาร์กหน้าทองคำนะครับจากมาดามลิซ่านั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็จะผสมคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก
ใช่ลึกลึกลึกแบบลึกสุด
พูดถูกแล้ว จะมีผสมปลาทะเลน้ำลึกนะครับ แล้วก็สเต็มเซลล์นะครับ แล้วก็ทองคำนั่นเองปากแกงมาแกงมา
ๆอะไรครั้งที่แล้ว
ปากกระจักจักทอง
ปลาอะไรนะเคยเขาก็ได้ยินปลาอะไรลึก
ปลา ปลาทะเลน้ำลึกช่างมันเถอะตัวเอง
ๆนี่นี่อ๋อแกนี้
นี่แกะนี้แกะกระปุกออกมาเร็ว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 
ก็เขาชอบกล่องทำไมอ่ะ จะให้ดูมันหมดแล้วเราใช้กันจะหมดแล้วนะ
นี่ ไม่ใช่ จะหมดแล้วเหลืออีกนิดนึงนี่นะครับก็อันนี้เป็นเนื้อทองคำ
นี่ เป็นเนื้อทองคำนะครับพี่ทายดูพี่ทายดู
นี่เอามาป้าเอามาแปะไม่ด้านมือด้านมือ
ไม่เอานี่ มาถ่ายดูนี่
นี่เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
วิธีใช้ของเขาคืออะไรนะครับ ก็วิธีใช้เนี่ยก็คือมาร์กเอาไว้นะครับ ทาแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าของเราก่อนนอนนะครับ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนเลย มันก็จะเป็นทองทองนะครับคือพอกไว้แบบพอกไปเลยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่นี่
พอตื่นมาเนี่ยก็ล้างออกนะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืน ก็จะพบกับความ
โอ้ย
ขาวกระจ่างใส
โอ้
แล้วก็ดูดีนะครับ มีน้ำมีนวลแล้วก็ผิวเนี่ยย้อนวัยไปเหมือนเด็กนะครับ แล้วก็กระชับรูขุมขน
ใช่
สิวฝ้ากระจุดด่างดำช่วยทุกอย่างเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ เดี๋ยวบอยก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมจาก
เด้ง เด้งเด้งเด้งฟัง
มาดามลิซ่า
ฟังเขาก่อน
ทำไม
เคยนี่เห็นเคยเห็นนะเขาไปทำของมา
เฮ้อ ของอะไร
นะจ้าหน้าทอง
นะ นะจ๊ะหน้าทองจ้า ครับก็เจ้าของแบรนด์นะครับ สวยมากๆ ถ้าถ้าใครเห็นเนี่ยอย่าลองไปดูได้นะ เจ้าของแบรนด์ชื่อพี่ลิซ่า
โสดไหม โสดไหม
โสดหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวพี่ลิต้าครับ
สวยมากนะครับ เพราะว่าคนขายเนี่ยยังสวยขนาดนี้นะครับ ครีมเนี่ยก็ต้องดีแน่นอน ใครอยากสวยเหมือนเจ้าของแบรนด์อ้อหรืออยากหน้าใสเหมือนเก่งบอยอ้อต้องลองไปหาซื้อมาดูนะครับ ใช้ดีมากจริง ๆ นะ ใครสนใจก็ ลองไปหาซื้อดูนะครับ เดี๋ยวบอยทิ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิปบ๊ายบาย